สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อิงค์ วรันธรจาก Box Music ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ The Kastle จาก Box Music ครับ ผมคูณร้องนำครับผม
ครับชิต้าเล่นเบสครับ
บูมตีกลองครับ
มดเล่นกีตาร์ครับผม
บูมตื่นยังคะบูม
ตื่นแล้วก็ได้ครับ
<laughs> ต้องทักทายกันแบบนี้ก่อน เพราะว่านานๆทีที่เราจะได้ยินเสียงของเขาแบบแบบสดๆแบบนี้ที่คลื่นเหนือ North Wave เพราะปกติแล้วเนี่ยเราจะได้ยินเสียงของศิลปินแต่แต่แต่ละท่านก็ต่อเมื่อเราเลือกเพลงมาเปิด กรณีที่มีคุณผู้ฟังขอสำหรับน้องอิงเองเราได้ยินเสียงมานานมากแล้วตั้งแต่ต้นปี
อืม นานมาก <laughs> ใช่ค่ะ
อานะคะตั้งแต่ต้นปีส่งเพลงเหงาๆมา
ค่ะ ค่ะ
ติดลมบนมากเลยขอบอก
ติดลมบน
ติดลมบนมาก
<laughs>
คือคือคือดึงลงก็ไม่ลงนะคะเพราะว่ามีคนถามถึงมาโดยตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ
อื
ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ
มนะคะ
ขอบคุณชาวเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆดีเจนะคะ ขอบคุณ เอ่อ ทุกๆคนที่ชื่นชอบเพลงของอิงค่ะ ก็
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะ จะติดลมบน <laughs> หรือจะดีขนาดนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกกระแสตอบรับจริงๆค่ะ
อืมยังอยู่ใน Top สิบ เพลงที่เราไม่สามารถที่จะล่วงจาก Top สิบ ของเราได้นะคะเออนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าใครที่ฟังเสียงหรือว่าดูน้องอิงอยู่ในตอนนี้เนี่ยบอกว่าหน้าคุ้นๆจังเลยแต่ถ้าเกิดว่ามองน้องเขาก็จะมีหน้าอีกคนหนึ่งลอยมา
โอ้ ขอบคุณค่ะ ใครคะ
โทนี่รากแกนน่ะ <laughs> ภาพยนตร์ภาพยนตร์เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ <laughs> เป็น เป็นภาพยนตร์เลยค่ะใช่ ค่ะ ก็ชื่อเรื่องว่า Snap แค่ได้คิดถึงค่ะ
อือหือ
ฉายไปเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะใช
ปลายปีที่แล้วแล้วก็ส่งผลตอบกลับมาว่าปลายปีเห็นหน้าค่าตาต้นปีมาได้ยินเสียง
่ ใช
แล้วก็ส่ง
่
Snap มาต่อเมื่อกี้เพลงก็ชื่อว่า Snap ด้วย
ใช่ค่ะ
อืมแค่ได้คิดถึงเหมือนกัน
คือ อ่า คน คนละความหมายเลยค่ะคือ
คนละความหมาย
คือ Snap ของพี่คงเดชในหนังเนี่ย จะ จะเกี่ยวกับเรื่องของความทรงจำหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่ ที่ ที่มันอยู่ในเนื้อเรื่องอะนะคะ แต่ว่าของอิงเนี่ยแค่ใช้ชื่อเดียวกันเฉยๆเพราะว่า
ค่ะ อือหือ
เอ่อ เพลงนี้เนี่ยพูดถึงการที่เราแอบชอบใครสักคนแล้วเราเนี่ย เอ่อ มีเวลาได้อยู่ใกล้ๆเขา ได้มีเวลาได้พูดคุยกับเขา เราก็อยากจะแบบ snap แบบเก็บโมเมนต์นี้เอาไว้แบบนานๆได้ไหม
อืมเป็น snapshot ว่าอย่างนั้น
ใช่ อยากจะแบบ อยากจะหยุดเวลานี้เอาไว้นานๆ เหมือนแบบที่เราแบบ snap ภาพถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะค่ะก็นี่เป็นเรื่องราวของเพลงส่วนเพลงเหงาๆแล้วคะถ่ายทอดออกมานี่แบบอื้อฮือ
ค่ะ เหงามาก <laughs> ค่ะ
เหงาอะเอออะไรดลจิตดลใจมีความเหงามาก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ
จริงๆ อิงไม่ใช่คนเหงาแบบเหงามากนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนที่เหงาแต่ยังมีความแบบบวกอยู่แบบอารมณ์คิดถึงใครบางคนมากกว่า คือเราชอบทำอะไรคนเดียวแหละ แต่ว่าเวลาที่เราไปเดินห้างคนเดียวเรา เราก็รู้สึกว่าเออแบบคนมันเยอะมากเลยเนาะ แต่ว่าเวลาเราเดินไปที่ที่เราเคยไปกับใครเราก็จะแบบรู้สึกว่ามองหาว่า เอ้ยเขามาตรงนี้เขาจะคิดถึงเราแบบที่เราคิดถึงเขาไหมอะไรเงี้ย
อือหือ
ก็เลยเอาโมเมนต์เนี้ยไปเล่าให้พี่ๆโปรดิวเซอร์ฟังค่ะ พี่ๆเขาก็บอกว่าเออน่าสนใจเพราะว่าเราดูเป็นคนที่ร่าเริง ดูเป็นคนที่พูดเก่งไม่น่าจะมีมุมเหงาเนาะอะไรเงี้ย
ใช่ๆๆใช่ ไม่น่าจะมี moment คือด้วยด้วยหน้าตาหน้าตาด้วยสวยๆใสๆของน้องอิงไม่น่าจะเจอ
ใช่
moment แบบนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ มี มีบ้างค่ะ คือมันเป็นแบบบาง โมเมนต์คิดถึงคนบางคนมากกว่า เช่นอ่ะเวลาเราเดินผ่านไปโรงเรียนอย่างเงี้ย เราก็จะมองเข้าไปโรงเรียนใช่ไหมว่าแบบว่าเอ๊ะ
อืม
อันนี้มันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า อันนี้มันยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือน
อื ม
แล้วเพื่อนๆที่เดินมาเจอน่ะจะรู้สึกเหมือนเราไหม ได้ยินเพลงที่เคยฟังด้วยกันจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ถ่ายทอดอารมณ์มา
ค่ะ ก็เลยได้เป็นที่มาของที่นี้นี้ใช่
อืม เหงา ๆ นะคะ ก็เป็นซิงเกิลแรก แล้วก็มาจากชีวิตจริงด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ เพลงเนี่ย เอ่อ มาจากการที่อิงอยาก อยากถ่ายทอดอะไรที่มันสดใสขึ้นจากเหงาๆ อยากทำอะไรที่มันดู เอ่อ ย้ำความเป็นสไตล์ของตัวเองมากขึ้น เช่นแบบว่าสไตล์เพลงอยากให้จัดจ้านมากขึ้นอิเล็กทรอนิกส์ sound เนี่ยอยากให้มันแบบว่าเน้นมากกว่าเพลงเหงาๆ
อือฮึ
เพลงเหงาๆจะเป็นแบบว่าสไตล์ชิลๆ อันนี้เราอยากจะเพิ่มจังหวะมากขึ้น
ค่ะ
ให้ ให้เวลาเราไปเล่นเนี่ยให้คนแบบโยกตามเราได้ค่ะเพลงนี้ก็เลยนึกถึงเนื้อหาที่มันสดใสขึ้นก็อาจจะเป็นแบบว่าแอบรักหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าแอบรักเนี่ยทุกคนต้องเคยแอบรักมาก่อนใช่ไหม ก็เลยรู้สึกว่าเออเนื้อหาเนี่ยหลายๆคนน่าจะอินได้ไม่ยากค่ะ
อือฮึ ฟังดู ซาวนด์ ดูแบบมีพวกอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาแจมด้ว่ยใช่ไหมคะ?
ใช ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วอิงเป็นคนชอบฟังเพลงสไตล์ synth-pop มาก synth-pop คือแบบ synthesizer อะค่ะ ก็จะเป็น
ค่ะ
sound สังเคราะห์หมดเลย
อะฮะ
เวลาที่เราได้ยินเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่าเพลงยุค แปดสิบ เก้าสิบ คืออย่างเพลงเหงาๆเงี้ย หลายๆคนฟังก็อาจจะรู้สึกเหมือนแบบ เอ้ย เหมือนเพลงเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆมันมีสไตล์ synth-pop เข้ามาเนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
โอ้โฮ นี่คือ นี่คือในเรื่องของเพลงที่ ที่เอาเข้ามา ก็คือแต่ละเพลงนี้ต้องมีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ
ทุกเพลงก็จะมีส่วนร่วมหมดเลย
ส่วนร่วมหมดเลย ทุกๆคนแทบจะมีส่วนร่วมกับเพลงของแต่ละคนหมดเลยค่ะ
<laughs>
เช่นแบบ อ่า เราอาจจะไม่ได้มีใน part เพลง แต่ว่าชื่อพวกเรื่องชื่อเพลงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบก็จะนั่งโหวตกันหมดเลยค่ะ
อือฮึ
ทุกคนในค่ายจะมีสิทธิ์มีเสียงออกเสียงกันหมด
อืม
ดีแล้วค่ะถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ามันออกมาจากตัวตนของเรา
เลย
แล้วมันมีส่วนร่วมกับมัน เราจะได้แบบ โอ้โฮ ร้องมันได้แบบ อื้อฮือ ได้สนุกมาก แล้วก็ถามนิดหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่
ตอนนี้เพิ่งเรียนจบค่ะ ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อ๋อ
ก็กำลังจะรับปริญญาเดือนตุลานี้
อืม โอ้ Congratulation นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเรียนมาสายนี้ ดังนั้นคือส่วนร่วมของเธอมีมากเลยทีเดียว แล้วก็ส่งมาเยอะนะคะ
ค่ะ
ซิงเกิลต่อไปหลังจาก Snap นี่เป็นอะไรใบ้หน่อยได้ไหม?
อันนี้ เอ่อ จริงๆก็คงจะทำซิงเกิลที่สามต่อค่ะ แต่ก็
ค่ะ
เอ่อ ยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นแบบภายในปีนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นต้นปีหน้า อันนี้ก็แบบยังอยู่ในการแบบว่าพูดคุยกันอยู่ค่ะยังประชุมกันอยู่
อืม
ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่นอน ก็อยากให้ทุกคนติดตามเพลง
อะฮะ
Snap ไปก่อนละกันค่ะ เพราะว่าเพลงนี้ก็เพิ่งปล่อยได้ไม่นานเนาะ
ได้
แล้วก็
สองเพลงนี้เอาให้เต็ม ๆนะเออสัมผัสแบบเต็ม
ใช่ อยากให้ทุกคน
ๆ
ใช่ อยากให้ทุกคนแบบไปดู เอ็ม วี ไปฟังเพลง แบบว่าติดตามผลงานอันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีซิงเกิลที่สามเมื่อไหร่จะมาฝากแน่นอนค่ะ
แน่นอนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าจะติดตามของน้องอิ้งค์เนี่ย ติดตามได้ช่องทางไหนบ้าง?
ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ค่ะ Box Music Team นะคะ Box มี X สองตัวค่ะ
ค่ะ
ก็ อ่า ถ้าเป็นช่องทางส่วนตัวเนี่ย ก็ทุกๆช่องทางเลยค่ะ เสิร์ชว่าอิงค์วรันธรค่ะ
อืม ตามหาได้ง่ายมากนะคะ อิ้งค์ วรันธร
ค่ะ
ห้ามลืมชื่อนี้เด็ดขาด ขอบคุณน้องอิ้งค์นะคะ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อืม พาสาว ๆ เอาหลบไป น้องอิ้งค์หลบได้แล้ว
<laughs> หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว <chuckles> คือ คือรีบสัมภาษณ์น้องอิ้งค์จะได้คุยกับหนุ่ม ๆ ต่อนะคะ
อืม
ด้วยความกระชุ่มกระชวยนะคะของสาวแก่ อะไรแบบนี้ อะ สวัสดีค่ะ The Kastle
สวัสดี
ครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ั
ั
บ
บ
แหมฟังเสียงแล้วก็ละลายนะ <laughs> น้องอิงทำหน้าแบบเบ้มากเลย <laughs> The Kastle คะรวมตัวกันอะไรยังไงคะ
ไม่ไม่หนูยังไม่ทำอะไร
คือเมื่อก่อนเราเป็นเพื่อนกันครับ เราเรียนที่วิทยาลัยดนตรีครับ ที่มอรังสิตครับผม
อ๋อ
ก็เรียนดนตรีมาด้วยกันครับเสร็จแล้วเหมือนเวลาทำ thesis ตอนเรียนจบอะครับ
ค่ะ
เขาจะให้ทำแบบว่าเป็นมินิอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็แต่งเพลงขึ้นมาแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาเล่น คราวเนี้ยรู้สึกว่าวงนี้มันไปด้วยกันได้ดี
ค่ะ
มันแบบว่ามันมีพลังงานตอนที่แบบเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีพลังงานอะไร
มีพลังงาน
มีพลังงาน
บางอย่าง
ใช่
โอ้โฮ
เสร็จแล้วเราก็แบบเออเริ่มจริงจังขึ้นเรื่อยๆเริ่มเขียนเพลงตอนนั้นทำกันเองก่อนครับยังไม่มีค่าย
ค่ะ
เราลองแบบเออส่งขึ้นวิทยุอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีคนพยายามเปิดให้จนแบบ
อือฮึ
เออเริ่มมีคนฟังเราก็เลยแบบทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมดมือกีตาร์ก็แบบไปเจอพี่พลวงแคลชพอดีครับผม
ค่ะ
ก็ไปเจอพี่พลตอนนั้นก็เอาเพลงไปยื่นให้เขาอะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็นัดให้มาเจอที่ห้องซ้อมอยากดูเล่นสด
อะฮะ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะ เราเล่นกันไม่ดีเลย เราเล่นกันแย่มากแบบพอไปถึงห้องซ้อมเล่นให้พี่พลดูก็ก็โดน
อะฮะ ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
<chuckles>
แล้ว
คือเราอาจจะเป็นวงที่แบบเออไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้เล่นดนตรีประจำอะไรขนาด
ใช่
ค่ะ
นั้นแต่ว่าพี่พลเขายังมองเห็นแบบว่าเฮ้ยเด็กพวกนี้มันมีไอเดียที่มันแบบไม่เหมือนใครนะอะไรอย่างนั้นเขาก็เลยแบบว่าเออสนใจแล้วก็แบบลองเอาไปฝึกเอาลองซ้อมกันเยอะๆ
อะฮะ
ใช่
คราวนี้ผ่านไปประมาณเกือบ
ค่ะ
ปีนึงอ่ะ
ปี พี่พลทำค่าย Box Music พอดีครับผม
ค่ะ
เขาก็เลยแบบว่าเออชวนกลับมาลองมาทำเพลงด้วยกันไหม
อือฮึ
จนมาเป็นซิงเกิลแรกก่อนอีกครั้งแล้วก็
แสดงว่าครั้งนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วปล่อยเต็มที่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
<laughs> นี่ก็คือที่มาที่ไปแต่ถามว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกไม่เบื่อกันบ้างเหรอคะ
ไม่เบื่อครับ เรา
เรา
อยู่บ้านเดียวกันด้วย
ใช
ฮ
สี่ค
่
ะ
น
นี่อยู่บ้านเดียวกันนอนด้วยกัน
ใช่ใช่ครับ
มีอะไรลึกซึ้งหรือเปล่า
ไม่มีแต่เก็บเก็บไว้
<laughs> ขนาดนั้นนะคะอ่ะซิงเกิลแรกที่ส่งออกมาก็คือกอดอีกครั้ง
กอดอีกครั้งเมื่อประมาณต้นเดือน
เมษา
เมษาครับผม
เมษา
หลังจากเหงาเงาอะเนาะ
ไม่ห่างจากอิงมากเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
อะฮะเป็นยังไงบ้างสำหรับผลตอบรับสำหรับซิงเกิลแรก
ดีครับเกินคาดคือแบบคนละเรื่องกับตอนที่เราทำเองตอนอยู่แบบไม่มีค่ายอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเป็นระบบขึ้นใช่
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ไหม
เป็นระบบขึ้น
อะฮะมีขั้นมีตอนทุกอย่างแล้วก็ส่งกอดอีกครั้งไปนะคะก็ในเรื่องของการถ่ายทอดเพลงกอดอีกครั้งเป็นยังไงบ้างเนื้อหาโมเมนต์
คือ เป็นช่วงเวลาที่แบบเราเลิกกันไปแล้วกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
เป็นช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยมันยังมีภาพความทรงจำดีๆที่แบบเคยอยู่ด้วยกันเคยแบบเคยรักกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นภาพเก่าๆที่มันเหมือนหลอนขึ้นมาใช่ไหม <chuckles>
ใช่ครับแล้วก็นึกถึงเวลาพวกนั้นแบบเอออยากกลับไปกอดอีกครั้งหนึ่งพอให้แบบมีแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืมต้องการพลังนั่นเองต้องการพลังจากคนที่เขาเรียกว่าอยู่คนเดียวต้องการกอดสุดท้ายเพื่อมาเพิ่มพลังอะหลังจากเพลงกอดสุดท้ายไปซิงเกิลแรกนะคะมาคราวนี้ส่งซิงเกิลที่สองมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังคงช้ำอีกเหรอคะ
ใช่ครับ
ยังไม่เจอใครที่มาฟื้นฟูสภาพจิตใจเหรอ
ยังเศร้าอยู่ครับ
ยังไม่เจอครับ
สองซิงเกิลนี้ทำให้แบบ
<laughs>
สุขภาพจิตนี่ค่อนข้างเสียตอนนี้เป็นโรคซึมเศร้ากันทั้งวงแล้วครับ
โอ๊ยตาย
อืม
ฟังจากเสียงพี่คูณตอนนี้ก็รู้สึกได้ว่าเศร้าๆใช่
แล้ว
เออ
ไหม
ๆสาวๆสาวๆเชียงใหม่คะฟังไว้นะคะหนุ่มๆเขาอ้อนมาเขารู้สึกเศร้ามากช่วยทำให้เขากระชุ่มกระชวยกันหน่อยขอเพลงเข้ามาเยอะๆนะ
ใช่
ใช่
เออนะคะความช้ำในรอบที่สองนี้ก็คือเพลงเวลาสุดท้าย
ครับ
ใช่ครับเพลงนี้เป็นช่วงเวลาคือเหมือนเราทำย้อนกลับมาครับก่อนอีกครั้งเป็นช่วงเวลาตอนที่เลิกกันไปแล้วแต่ว่าเวลาสุดท้ายเนี่ยเป็นช่วงเวลาตอนที่เลิกกันเลยก็คือเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าผู้หญิง
พูดถึง อือหือ
เผื่อ
ผู้หญิงเริ่มรู้เราเริ่มรู้แล้วว่าผู้หญิงไม่เหมือนเดิมคือแบบคนรัก
ทำไมอะ
คือ <laughs> คือคน
<chuckles>
ประสบการณ์จริงไหมเนี่ย
รักกันอ่ะเวลาเวลามันมีอะไรเปลี่ยนไปนิดนึงอ่ะมันจะแบบดูออกเลย
จริงเหรอคะ
นึกออก ใช่ครับ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ผู้ชายก็มีเซนส์ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออถ่ายทอดออกมาเป็นอารมณ์นี้แล้วแล้วเวลาสุดท้ายเนี่ยแล้วสุดท้ายทำยังไงอะ
ก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็คือเขาจะไปแล้วยังไงเขาก็ต้องไปก็จะรักเขาไปอย่างเงี้ยจนถึงวันสุดท้าย
โอ้โฮ มันเป็น moment ที่ดีนะคะฟังแบบนี้แล้ว
<laughs> ดี
ก็ดีไงก็ดีก็คือเป็นคนที่มีความมั่นคง
ใช่ครับ
อืม
ยังคงรักเขาอยู่
จริงจริงๆนี่คือมาจากประสบการณ์จริงของทุกคนในวงเลยครับ ทุกคนในวงก็จะโดนแฟนเก่าทิ้งอะไรเงี้ย
โดนคนคนละนิดคนละหน่อยนี่เอามา
ใช
ใช่เพราะ
เก็บมาถ่ายท
่
ว่า เพราะว่าเรา
อด นี่ยังโดนกันอีกเหรอ
ก็คือเราอยู่บ้านเดียวกันแล้วแบบเราแทบไม่มีเวลาให้แฟนหรืออะไรเลย ส่วนมากเป็น เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็แบบทำงานอยู่ในห้องอัดกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ จะซ้อมดนตรีกัน
ค่ะ
ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้แบบโดนทิ้งอะไรเงี้ย
อื ม ถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้ต่อไปก็คงจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ <laughs> อันนี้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 พี่ปลอบไว้นะปลอบเฉยๆ
<laughs> อ๋อขอบคุณครับ
คือเวลาที่ใส่ใจในเรื่องงานไม่ผิดนะแต่ใส่ใจเขาบ้างเออ
อืม
เออ
อย่าปล่อยเขาอย่าทอดทิ้งเขา
ครับ
บอกแล้วบอก
นี่เดี๋ยวเป็น moment ออกไป
บูมเองอะ
<chuckles> moment ใหม่ซิงเกิลที่สามอาจจะได้ moment นี้มาอาจจะไม่เศร้าแล้วก็ได้นี่
ใช่
หวังว่าอย่างนั้นครับ
นี่นะคะแล้วก็สำหรับทางด้านของแนวดนตรีนี้ก็ยังคงเป็นแบบ
Post Pop ครับผม
Post Pop
Post Pop เป็นเพลงที่มีบรรยากาศมี ambience เพลง Post เนี่ยจะเป็นจะเป็นอะไรที่แบบไล่บรรยากาศไปเรื่อยๆอะครับ
ค่ะ
มีคอร์ดซ้ำๆมี lick ซ้ำๆวนไปเรื่อยๆเพื่อให้แบบอารมณ์มันหนักแน่นขึ้นเรื่อย
คือให้มันถ้ามันจะพีกก็ให้มันพีกไปให้สุดๆงี้ใช่ไหมเออ
ๆใช่ครับ แต่ว่าเพลงโพสต์ส่วนมากเขาจะฟังยากมากครับผมเจ็ดแปดนาทีไม่มีเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แต่คราวเนี้ยเราเอาแบบเอาเพลงโพสต์มาผสมกับเพลงป๊อปลองแบบมีเนื้อหามีเมโลดี้ที่แบบป๊อปมีโครงสร้างท่อนอะไรเหมือนเพลงป๊อปทั่วไปครับผม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีดนตรีแบบโพสต์
อือหืออยากให้คุณผู้ฟังฟังเพลงนี้แต่ก่อนที่จะฟังบอกเลยถามก่อนถ้าเกิดว่าจะติดตามวง The Kastle ติดตามได้ช่องทางไหนบ้างจ๊ะ
ครับ ตอนนี้เราก็มี Facebook Fanpage ครับ แล้วก็ ไอ จี The Kastle Band สะกดด้วยตัว K ครับ
อือหือ
นอกจากนั้นก็สามารถติดตามพี่ๆ เพื่อนๆ ร่วมค่ายของพวกเราอย่างที่อิงบอกไปครับ ทาง Facebook ไอ จี แล้วก็ Twitter Box Music Team ครับ
Box มีตัว X สองตัวอ่า
สองตัว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ห้ามลืมด้วยนะคะ
ครับ ในค่ายก็ยังมีพี่นัน พี่ปอยพอเทสด้วยครับ ค่ายของเรามีสี่ศิลปินครับ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็แต่ละศิลปินนี่ก็จะมี character มีแนวเพลงที่แตกต่างกันไปเลยครับ
ต่าง
อิงก็จะเป็น
สินซอ
Synth-pop ค่ะ
synth-pop The Kastle จะเป็น
อะฮะ
post pop พี่นันก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
อะคูสติก
ป๊อป ฟังง่ายๆอะไรอย่างนี้เลยพี่ปอก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
ครับ
เจ้าพ่อดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนะ
อยากให้ทุกคนติดตามดูครับ
ก็ติดตามฝากด้วยแล้วกันสำหรับศิลปินจาก Box Music นะคะ ถ้าเกิดว่ามาเชียงใหม่ยังไง ก็อย่าลืมนึกถึงคลื่นเหนือ North Wave ของเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อยากให้ทั้งสอง เอ่อ ศิลปินสาวแล้วก็ศิลปินกลุ่ม The Kastle ฝากอะไรถึงแฟนๆคลื่นเหนือ North Wave กันหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากขอบคุณชาวเชียงใหม่นะคะ ทุกๆคนที่ให้การต้อนรับพวกเราอย่างดีค่ะ แบบตั้งแต่มานี่ก็ทุกคนแบบน่ารักมากค่ะ แล้วก็พี่ๆดีเจทุกๆคนที่ที่เรามาแต่ละคืนเนาะน่ารักมากค่ะ
อืม ใช่สนุก
พี่ๆคืนนี้ก็น่ารักมาก ก็สนุกมากแล้วก็เอ่อวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราแบบจะได้อยู่ที่เชียงใหม่แบบแอบรู้สึกใจหายนิดนึงเพราะว่ามันสนุกมากเลยอ่ะแบบอาหารก็อร่อย
ใช่ เออ ไม่อยากกลับ
ใช่
คนก็น่ารักอะไรเงี้ยแบบ
<laughs>
อือหือ
มันดี
มันดีมากค่ะเป็นทริปที่สนุกที่สุดในการเดินสายของเรา
ดีทุกอย่าง
ใช่
แล้วก็ได้ค่ะก็อยากจะฝากชาวเชียงใหม่แบบติดตามผลงานพวกเรานะคะทางอิงแล้วก็
ใช่
The Kastle รวมถึงเพื่อนๆใน Box Music ค่ะก็อยากให้เข้าไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆเข้าไป subscribe ใน YouTube นะคะก็ตอนนี้ก็มีแบบหลายๆเพลงเลยกำลังจะปล่อยอีก
อืมมีเบื้องหลังด้วย
อือ
ก็
อืม
หือ
ของแบบพี่ๆศิลปินอื่นก็น่าติดตามไม่แพ้กันค่ะยังไงอยากให้เข้าไปกด subscribe กันจะได้ไม่พลาดเนาะแล้วก็ยังจะมีแบบว่าคอนเทนต์อื่นๆเช่นแบบว่า
อืม
Box Session ก็แบบเราไปเล่นดนตรีสดที่แบบสถานที่ต่างๆแบบแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างอิงก็จะแบบบางทีก็ไปไลฟ์อยู่ในอ่า
อือหือ
street ในฮ่องกงอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบ
อืม
อืม
ไปเรือ
มีไปที่เรืออะไรเงี้ยบนเรือกลางทะเลอะไรเงี้ยค่ะคือ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ไม่ไม่ใช่แค่ใน part ดนตรีที่ที่จะเห็นพวกเราอะค่ะอาจจะเห็นพวกเราในมุมอื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะฝากเข้าไปกด subscribe กันเยอะๆนะคะแล้วก็ฝากเพลง
อืม
Snap ด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับ
นี่คือสาวอิ้งค์ วรันธร แล้ว The Kastle ล่ะคะ ฝากอะไรถึงสาวๆเชียงใหม่
สาวๆเลยครับ
<laughs> ไม่ก็เห็นคุณ
<laughs> เจาะจง
ฝากทุกคน
เศร้า
มากเลย
ฝากทุกคนเลยแล้วกันครับ
เห็นคุณเศร้าอ่ะ เห็นคุณเศร้าอยู่
ไม่อยากเศร้าแล้วอะไรอย่างงี้
ก็นี่เป็นเป็นครั้งแรกที่คุณมาเชียงใหม่นะครับประทับใจมากครับทุกคนแบบว่าอิสระมากทุกคนแบบว่า
อิสระมาก
<laughs> อิสระ อิสระเสรี
ทุกคนแบบว่า friendly friendly มาก
อ่าฮะ
ใช่
คือแบบถ้าอยู่กรุงเทพอาจจะมีแบบยืนมองกันแบบเก๊กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่เป็นคนที่นี่แบบ
อ่าฮะ
จริงใจ
ดีมากอ่ะ
ใช่
อืม
เอ่อ ต้องมาบ่อยๆนะ
ใช่
ต้องมา
อยากมาอีกครับ
ชอบมาก
บ่อยๆนะคะ ต้องมาบ่อย
แล้วก็อ้อมือกีตาร์เราเป็นเป็นคน
เป็น
เป็นชาวเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ <laughs> ครับ
ๆ อ้าว เชียงใหม่เหรอเจ้า โอ๊ยตายแล้ว
<laughs> แต่อู้แบบเป็นนะ
อู้มาเป็นเลย
อ้าวทำ ทำ ทำ ทำไมพูดไม่เป็นล่ะคะ
ฟังออกอย่างเดียวอะครับแล้วพูดเคยพูดเป็นแต่ตอนนี้มันมันต้องจับใจความและประมวลผลนิดนึง
อืม อ้าว ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืม subscribe หรือไปปักตะไคร้ไว้ที่ channel ของเขาด้วยเออ
ที่ YouTube Channel ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ติดตามผ่านทางแฟนเพจของแต่ละท่าน รวมไปถึงแฟนเพจของ Box Music ด้วย มีอะไรให้น่าติดตามเยอะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะใครที่อยากจะเจอแบบ
ครับ
เอ้ย เรื่องที่มันแบบเกิดขึ้นแบบกระทันหัน อย่างน้องอิงไปเล่นดนตรีที่ฮ่องกง
อืม
หรือว่าไปเล่นกลางทะเลใช่ไหม
ใช่ แคสเซิลก็มีแบบเล่นริมแม่น้ำ
มีใช
ริมแม่น้ำ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
่
เจ้าพระยา
เออ แบบโมเมนต์แบบนี้ต้องไปติดตามนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่งเพลงของ The Kastle มาฝากคุณผู้ฟังกัน ซิงเกิลนี้ เวลาสุดท้ายค่ะ ถูกอกถูกใจก็ขอกันมาเยอะๆนะ คลื่นเหนือ North Wave หนึ่งศูนย์สี่จุดเจ็ดห้า เชียงใหม่ ขอบคุณทั้งสองท่านมาก ทั้งสองวงค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ